สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้เอาซิ่นสวยๆนะคะ ที่เป็นผ้าหมักโคลนค่ะทอมือ เนื้อนุ่มๆใส่สบายไหมชมอยู่4เฉดสีนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนหวานค่ะ สีอ่อนไหวส่วนด้านหลังนี้เป็นเสื้อนะคะ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามได้ค่ะ ผืนแรกที่นกมาให้ชมนี่นะคะ ผ้าหมักโคลนดอกดาวกระจายเล็กๆค่ะ สีครีมค่ะ สวยๆแบบนี้ หัวซิ่นก็จะเป็นงานเล่นสีทอครีมนะคะ บนพื้นสีแดง น้องก็จะออกพื้นแบบชมพูค่ะ แดงอมชมพูนะคะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นงานเล่นสีแบบนี้ค่ะ ครีมเทาแล้วก็ แดงอมชมพูค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็นกปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนุ่งสวมใส่ได้เลยค่ะเนี่ยเวลาใส่ก็จะออกเป็นสีสวยๆแบบนี้นะคะ ใส่กับเสื้อสีเหลืองได้สีครีมได้ขาวได้ค่ะ แล้วสีนี้ก็จะเป็นสีหวานๆสามารถใส่ไปงานแต่งได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบสีหวานๆหน่อยๆก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ยกดอกด้วยสีชมพูอ่อนๆค่ะ บนพื้นสีชมพูอมแดงค่ะ พื้นสีเดียวกับเมื่อผืนสักครู่ด้วย สักครู่นี้เลยนะคะ แต่ว่ายกดอกด้วยคนละสีค่ะ น้องก็เลยมีความละมุนที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนเนี่ยเชิงก็จะเป็นงานเล่นสีเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสีโทนโอรสครีม แล้วก็ แดงอมชมพูค่ะ ปูผ้ากาวเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ใครที่ชอบหวานๆก็ผืนนี้ก็จัดไปได้เลยค่ะ ใส่เสื้อก็สีชมพู เสื้อลูกไม้สีชมพูนะคะ หรือเป็นเสื้อผ้าไทยสีชมพูก็ได้ค่ะ สีแดงก็ใส่ได้นะคะนี่ค่ะ มาดูผืนต่อไปค่ะ ที่นกมาให้ชมนะคะ ผืนนี้อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ ยกดอกสีเข้มนะคะ เข้มกว่าเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ เป็นดอกเล็กๆค่ะ ดอกเล็กเนี่ยลดการเกาะเกี่ยวได้เลยนะคะ น้องเขาก็จะแบบว่าเวลาไปนั่งก็ไม่ต้องระวังมาก แต่ว่าถ้าดอกนูนใหญ่ๆอ่ะก็จะต้องระวังการเกาะเกี่ยวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนกะปินะคะนี่ค่ะ ม่วงกะปิค่ะ เนี่ยค่ะ ออกสีม่วงกะปิแบบนี้นะคะ แล้วพื้นก็จะเป็นแดงอมชมพูค่ะ ส่วนเชิงก็จะเป็นงานสไลด์เล่นสีแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้ซิ่นเขาดูมีเสน่ห์ ดูมีสีสันขึ้นมาเนี่ยค่ะ เวลาใส่แล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวซิ่นก็จะออกชมพูนะคะ เพราะว่าพื้นเขาออกเป็น ชมพูแดงๆยกดอกด้วยสีเข้ม แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดอกเล็กอะค่ะ ก็เลยแบบว่า เห็นสีสันไม่ชัดเจนเนี่ยดูนะคะอันนี้เป็นชมพูอ่อนและอันนี้เป็นม่วงกะปิค่ะแต่ว่าพื้นเป็นเฉดเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะน้องก็ยังออกโทนชมพูอยู่ค่ะ ใครที่อยากได้ชมพูเข้มๆหน่อยก็ผืนนี้ได้ผืนเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนผืนนี้ค่ะผืนนี้ก็จะเป็นยกดอกนะคะเป็นลาย ผืนนี้เนี่ยพื้นจะเป็นสีฟ้าเทานะคะสีฟ้าเทานี่ค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีม่วงกะปิค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะใครที่ชอบเข้มๆหน่อยๆก็ผืนนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ แล้วผืนนี้ก็ใส่ได้ตลอดนะคะใครที่บอกว่าอยากได้สีเข้มๆมาค่ะนี่ค่ะ จัดไปเลยค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนสวยทุกเฉดสีนะคะที่เอามานี่ค่ะเห็นไหมคะ น้องไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะใส่กำลังสวยกำลังพอดีค่ะเนี่ยค่ะตัวพื้นเขาก็จะเป็นสีเหมือนหัวนี่เลยค่ะ สนใจก็ทักทายสอบถามได้นะคะผ้าสุโขทัยทอมือแท้ 100% ค่ะ